เรียนอาจารย์ที่เคารพ วันนี้พวกเราจะมาสาธิตการสอนในรายวิชาภาษาไทยเรื่องนิราศภูเขาทอง โดยมีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ค่ะ 1. นางสาวตินมาศกังหมาดรหัส 002 2. นางสาวณัฐธิดาแก้วการ รหัส 005 3. นางสาวณัฐยาสงธามาศรหัส 023 4. นางสาวอาชิมารักวงศ์รหัส 024 5. นางสาวสรัญญาสุดศรีรหัส 031 และ 6 นางสาวพลอยชมพูชูตรังรหัส 033 ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน
สวัสดีค่ะ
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 เดี๋ยววันนี้นะคะ ก่อนที่ครูจะบอกพวกเราว่าเราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันนั้น อันดับแรกครูจะให้เราดูภาพในสไลด์ก่อน และให้นักเรียนตอบครูว่าภาพที่เราเห็นเนี่ยเป็นภาพเกี่ยวกับอะไร ตอนนี้นักเรียนเห็นภาพไหมคะ
เห็นค่ะ
ค่ะ ให้ช่วยตอบครูหน่อยว่าที่เราเห็นเนี่ยเราคิดว่ามันเป็นภาพเกี่ยวกับอะไรเอ่ย
วัดหรือเปล่า
วัดค่ะ เจดีย์ค่ะ
วัดเจดีย์
ปราสาทหรือเปล่าคะ
เจดีย์
ค่ะที่นักเรียนถูกตอบมาเนี่ยก็ถูกนะส่วนหนึ่งแล้วให้เราเนี่ยคิดว่าที่เราจะมาเรียนวันนี้เกี่ยวข้องกับอะไรที่มันเกี่ยวกับวัดหรือว่าเจดีย์นักเรียนคิดว่าเรามาเรียนเรื่องอะไรกันคะเราอาจจะนึกไม่ออกเดี๋ยวครูเฉลยเลยดีกว่าว่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องนิราศภูเขาทองนั่นเองเดี๋ยวเราไปเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่าเนาะ
เรามาต่อกันในส่วนของเนื้อหากับคุณครูกันเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อหาในส่วนของที่มาของนิราศภูเขาทองนั่นเองค่ะ สุนทรภู่แต่งนิราศภูเขาทองในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อราวปลายพุทธศักราช 2373 นั่นเองค่ะ โดยเล่าถึงการเดินทางเพื่อไปนมัสการเจดีย์ภูเขาทองที่เมืองกรุงเก่าหรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในปัจจุบันนั่นเองค่ะนักเรียน หลังจากจำพรรษาอยู่ที่วัดราชบูรณะวรวิหารหรือวัดเลี่ยมนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของประวัติผู้แต่งค่ะ สุนทรภู่หรือพระสุนทรโวหารเนี่ย นามเดิมก็คืออะไรคะนักเรียน ช่วยครูอ่านหน่อยตรงนี้ นามเดิมคืออะไรเอ่ย
ผู้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เก่งมากค่ะ เกิดเมื่อวันที่ 26 มิถุนายนนะคะ พุทธศักราช 2329 ค่ะ โดยมีบุตรชายนะคะ ชื่อว่าหนูพัด ซึ่งเกิดกับนางจันผู้เป็นภรรยานั่นเองค่ะ เข้ารับราชการในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ก็คือรัชกาลที่ 2 นั่นเองค่ะ เป็นอาลักษณ์ชาวไทยที่มีชื่อเสียงเชิงกวี และได้รับการยกย่องว่าเป็นเชคสเปียร์แห่งประเทศไทยนั่นเองค่ะนักเรียน
ค่ะต่อมานะคะก็คือลักษณะของคำประพันธ์ที่แต่งนะคะก็คือ กลอนนิราศเนี่ยก็จะแต่งด้วยคำประพันธ์ประเภทกลอนนิราศนะคะก็จะมีลักษณะคล้ายกับกลอนสุภาพแต่กลอนนิราศเนี่ยจะขึ้นต้น ด้วยวรรครับและเมื่อ จบนะคะจะ ให้คำสุดท้ายในวรรคส่ง จบด้วยคำว่าเอยนะคะนักเรียนสามารถดู ได้จากแผนผังตรงนี้เลยนะคะว่า วรรครับ ก็จะจบด้วยคำว่าเอยนะคะ ค่ะต่อมานะคะก็เป็นเนื้อเรื่องย่อ ของนิราศภูเขาทองนะคะก็คือเนื้อเรื่องทั้งหมดก็เกิดมาจากว่าหลังจากที่ สุนทรภู่ออกจากพรรษานะคะก็ได้ล่องเรือไปนมัสการพระเจดีย์ภูเขาทองซึ่งตอนนั้นก็ ท่านเนี่ย มีความเศร้าและก็ ระหว่างที่ล่องเรือก็จะผ่านสถานที่ต่างๆ ก็ทำให้ท่านเนี่ยนึกถึงอดีตและน้อยใจในวาสนาของตนเองนะคะ ซึ่งเมื่อท่านผ่าน สถานที่ต่างๆนะคะ ก็จะนึกถึง อดีตก็คือ ผ่านหน้าวังนะคะ ท่านเนี่ยก็จะนึกถึงพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ซึ่งเป็นผู้มีพระคุณที่สวรรคตไปแล้ว ก็เหมือนกับว่าสุนทรภู่นะคะได้ตายไปด้วยก็เพราะว่าไม่มีญาติหรือคนที่คอยช่วยเหลือท่านนะคะ ต่อมาก็คือสถานที่ก็คือผ่านหน้าแพ หน้าแพก็เห็นว่าเรือพระที่นั่งนะคะ ที่ ตอนที่นึกถึง ที่เคยกราบ ที่เคยหมอบกราบพระ รัชกาลที่สอง ที่เห็นหอที่เก็บพระอัฐของพระองค์นะคะ ก็จะทำการถวายส่วนบุญส่วนกุศลให้ค่ะ ต่อไปก็เป็นสถานที่วัดพระโคนปัก ก็ท่านนะคะขอให้ตนเองอายุหมื่นหมื่นปีก็เหมือนกับเสาหลักเมือง เสาหลักเมืองนะคะ ก็จะมีความทนทานแล้วก็มี อายุที่ยาวนานก็ท่านก็ขอให้ตนเองอายุยาวนานเหมือนกับ เสาหลักเมืองนะคะ
ค่ะต่อมานะคะ เนื้อเรื่องย่อนิราศภูเขาทอง ค่ะ สถานที่ต่อมานะคะ คือโรงเหล้าเขาเห็นควันจากเตากลั่น ก็นึกถึงตอนที่เขาเมาเหมือนคนบ้า จึงได้บวชเพื่อจะได้พ้นจากอบายมุขตอนนี้ไม่เมาแล้วค่ะแต่ยังเมารักจึงทำให้เป็นทุกข์นั่นเอง ค่ะสถานที่ต่อมานะคะ คือบางจากเขาไม่อยากได้ยินคำพูดจากบางภู เขาคิดถึงนางจันส่งหมากพลูวันแต่งงาน บางผลัดไม่อยากพลัดพรากกัน สถานที่ต่อมานะคะ บ้านยวนเขาอะค่ะจะเห็นผู้คนค้าขายและจับจ่ายซื้อของนะคะ แล้วเขาจะมองกลับไปยังประเทศ บ้านเมืองของเขา แล้วเขาก็รู้สึกทรมานใจ ค่ะสถานที่ต่อมานะคะ วัดเขมาค่ะ เขาจะนึกถึงรัชกาลที่สองนะคะ ที่เคยมาตัดหวายลูกนิมิตด้วยกัน แต่ครั้งนี้เขาไม่เห็นการละเล่นหรือฉลองพระตน เพราะว่าเขาอะค่ะหมดวาสนาและน้อยใจในตนเองนะคะ แต่แล้วเรือก็ติดน้ำวนไป แม้ว่าเรือจะพ้นน้ำออกมาได้ แต่ตนก็ไม่พ้นจากความรักสักทีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อเรื่องย่อต่อมากันเลยนะคะ ค่ะสถานที่ต่อมาก็คือ ตลาดแก้วค่ะ ไม่เห็นมีตลาด เห็นแต่ต้นไม้พืชพันธุ์ เขาจะได้กลิ่นดอกไม้หอมตลอดทาง ซึ่งจะเห็นว่า ต้นโศกต้นนั้นนะคะจะใหญ่มาก และก็ต้นจะเป็นต้นละกำเป็นแผงนะคะ แต่แปลกที่มีต้นรักขึ้นอยู่แซมขึ้นด้วยนะคะ ก็เหมือนกับความรัก ความโศกเศร้าที่ของตนที่มีให้กับแม่จันค่ะ ค่ะในสถานที่ต่อมานะคะ จังหวัดนนทบุรีค่ะ เขาก็จะเห็นตลาดน้ำนะคะ หรือมีคนซื้อของกินทั้งวันเลยค่ะ ค่ะสถานที่ต่อมานะคะ หมู่บ้านบางธรณี เขาก็จะนึกถึง คนที่เศร้าใจที่ตนเองที่ไร้อยู่จึงต้องเร่ร่อนไปเรื่อยๆ ค่ะสถานที่ต่อมานะคะตำบลปากเกร็ด เขามีชาวมอญอพยพอยู่ เขาเห็นชาวมอญละทิ้งประเพณีตนเองค่ะ แล้วก็ปลง นับภาษาอะไรกับจิตใจของตนเองที่หลายใจอยู่ ค่ะสถานที่ต่อมานะคะ หมู่บ้านปางพูด เขาก็นึกถึงคำพูด ถ้าใครพูดดีก็จะมีคนรัก แต่ถ้าใครพูดไม่ดีนั้นอาจจะเป็นภัยต่อตนเอง และก็อาจจะไม่มีใครคบเลยก็ได้ค่ะ
ค่ะหลังจากที่สุนทรภู่นะคะล่องแม่น้ำมาผ่านสถานที่ต่างๆมาหลายที่เลยตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่ที่13แล้วนะคะนั่นก็คือหมู่บ้านบ้านใหม่ค่ะสุนทรภู่เนี่ยก็ได้ขอพรจากเทวดาว่า เขาเนี่ยก็อยากจะมีบ้านใหม่สักหลังเหมือนกับชื่อของหมู่บ้านนี้ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นหมู่บ้านบางเดื่อ สุนทรภู่ก็นึกถึงลูกมะเดื่อที่ภายนอกเนี่ยอาจจะน่ารับประทาน แต่ภายในเนี่ยกลับเป็นหนอน ก็เปรียบเหมือนกับคนดีนะคะที่ เหมือนกับคนที่พูดดีแต่ภายในจิตใจนะคะ คิดร้ายนั่นเองค่ะ ต่อมาก็คือเป็นบางหลวง สุนทรภู่ก็คิดถึงเรื่องที่ตนนะคะ ต้องสละยศถาบรรดาศักดิ์เพื่อออกบวช และก็จะได้พ้นจากกิเลสพ้นจากความทุกข์ทั้งมวลนั่นเองค่ะ และต่อมาสุนทรภู่ก็ได้ผ่านสามโคก ก็คิดถึงรัชกาลที่หนึ่งค่ะ ที่พระราชทานนามจากสามโคกเนี่ยเป็นปทุมธานี ถึงพระองค์นะคะ จะเสด็จสวรรคตไปแล้ว แต่ชื่อปทุมธานีก็ยังคงอยู่ ไม่เหมือนกับตำแหน่งขุนนางของสุนทรโวหารของตนนะคะ ที่หายไปเลยค่ะ จากนั้นสุนทรภู่ก็นั่งเรือมาเรื่อยๆ ผ่านหมู่บ้านงิ้ว สุนทรภู่ก็นึกถึงว่าหากใครที่มีชู้นะคะ เมื่อตายไปก็ต้องปีนต้นงิ้วในนรกอย่างแน่นอน และก็ผ่านเกาะใหญ่ราชคราม เรือเนี่ยค่ะก็ไปติดกับพงหญ้ารก จึงต้องหยุดเรือในยามค่ำคืน โดนรุม โดนแมลง โดนยุงนะคะ กัดก็รู้สึกว่าอ้างว้าง รู้สึก สังเวชตนเองค่ะ ต่อมาก็ผ่านหน้าจวนของเพื่อนสุนทรภู่ สุนทรภู่นะคะ ก็รู้สึกไม่กล้าใฝ่สูงเป็นเพื่อน เหมือนเมื่อก่อน และต่อมาก็ผ่านวัดพระสุเมรุ ตอนกลางคืนนะคะ ก็โดนโจรขึ้นเรือ สุนทรภู่ก็โวยวายทำให้โจรหนีไป และไม่มีสิ่งใดหายไปค่ะ
ค่ะก็สำหรับสถานที่ต่อไปนะคะก็คือเจดีย์ภูเขาทองสูงเสียดฟ้าโดยเด่นอยู่กลางทุ่งสุนทรภู่นะคะเดินวนขวา3รอบกราบเจดีย์เกิดสิ่งอัศจรรย์มีลมพัดเวียนขวาราวกับจะ เวียนเทียนด้วยทุกวันนี้เนี่ยพระเจดีย์เก่าแล้วก็ทรุดโทรมมาก ทุกอย่างเนี่ยไม่เที่ยงแท้เมื่อขอพรเสร็จก็ได้เห็นพระบาท พระบรมสารีริกธาตุจึงนำ ขึ้นเรือด้วยแล้วก็ วางไว้ใกล้ศีรษะเวลานอนแต่แล้วเนี่ยเมื่อตื่นมานะคะก็พบว่าพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยก็หายไปจึงน้อยใจว่าวาสนาของตนเองเนี่ยไม่ดีพอแล้วก็ได้เดินทางกลับกรุงเทพนะคะแล้วก็ต่อไปเนี่ยก็คือวัดอรุณ พอได้กราบพระพุทธรูปจึง ส่างจากความเศร้าตอนนี้เนี่ยสุนทรภู่เนี่ยใช่ว่าจะมีคนรักแต่ที่กล่าวถึงผู้หญิงก็เพราะเป็นธรรมเนียมกับเกี่ยวกับการแต่งนิราศให้น่าอ่านนั่นเองค่ะ นะคะสำหรับที่เราเรียนเนื้อหาไปแล้วเนี่ยเราก็มาทำกิจกรรมในชั้นเรียนกันดีกว่านะคะ คำชี้แจงเนี่ยครูก็จะให้นักเรียนนะคะวาดภาพเส้นทางไปวัดเจดีย์ภูเขาทองนะคะตามความคิดของนักเรียนนั่นเองแล้วก็ ที่สำคัญเนี่ยครูก็อยากจะให้นักเรียนนะคะวาดลงในกระดาษหน้าเดียวนะคะแล้วก็พร้อมตกแต่งให้สวยงามนะคะ ค่ะอันนี้เนี่ยก็คือเป็นตัวอย่างเส้นทางของ ทางไปวัดเจดีย์ภูเขาทองค่ะ ค่ะสำหรับกลุ่มของพวกเรานะคะก็คือได้สอนเรื่อง นิราศภูเขาทองของนักเรียนชั้นม.1 นะคะแล้วก็ได้เชื่อมโยงกับศิลปะก็คือว่าให้นักเรียนเนี่ยได้วาดเส้นทางการไปวัดเจดีย์ภูเขาทองนั่นเองแล้วก็ เราเนี่ยก็ได้อนุรักษ์ธรรมชาตินะคะโดยที่เราเนี่ยใช้กระดาษหน้าเดียวซึ่งมันจะทำให้แบบ เป็นการไม่เปลืองแล้วก็รักโลกไปในตัวค่ะการที่เรานำกระดาษหน้าเดียวที่เหลือใช้นะคะมาใช้งานเนี่ย ก็สามารถ นำกระดาษนั้นเนี่ยไปใช้ในด้านต่างๆได้อย่างมากมายนะคะแล้วก็ทำให้ ประหยัดงบประมาณแล้วก็ประหยัดทรัพยากรธรรมชาติได้อีกด้วยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ